สวัสดีจ้าทุกคน เจอกันอีกแล้วนะ สำหรับใครที่กำลังมองหาเก้าอี้เอาไว้ไปนั่งชิลหรือไปตั้งแคมป์นะคะ ต้องตัวนี้เลย เก้าอี้พักพิงนั่งสบายมาก ตัวเล็กกระทัดรัด แต่สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลเลยค่ะ วัสดุของน้องนะคะ จะเป็นผ้าออกซ์ฟอร์ด 600D เคลือบด้วย PVC ในส่วนของขนาดเก้าอี้นะคะ ตามนี้เลยค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ มีกระเป๋าเอาไว้ใส่เก้าอี้ให้อีกด้วยค่ะ สะดวกสบายจริงๆเลย จะซื้อไว้ไปแคมปิ้งหรือนำไปตกปลาริมน้ำก็ได้ แถมประหยัดพื้นที่เอามากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเดินทางแบบลุยกับมอเตอร์ไซค์หรือจะไปแบบแก๊งเพื่อนนะคะ กับรถยนต์ ก็สามารถพาไปได้เลยจ้า ตัวน้องนะคะ ทนทานด้วยนะ เหมาะแก่ผู้ที่ชอบในการเดินทางค่ะ